พี่เช็คตรงไหนนะถึงรู้ว่ามันมันยกเลิก book อะ ฮะ งานรับเมื่อวานอะนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
ครับอันนี้ผมโทรมาจาก Flash Express นะพี่
ครับผม
อันนี้พี่ศุภชัย แก้วชัยยาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อยู่บ้านเลขที่สองทับห้าเจ็ดหมู่หนึ่งบ้านสินไพศาลเนาะจันนิมิตจันทบุรี
ครับ ครับ
ครับผมมีงานตัวหนึ่งมาพี่รหัสลงท้ายสี่ตัวหลังจะเป็น ดี ดี เจ็ด จี อะพี่ อันนี้ผู้ส่งเขาถามมาพี่ว่าพี่ยังรับสินค้าอยู่ไหมอะ
ลงลงท้ายด้วยอะไรนะครับ เดี๋ยว
ดี ดี เจ็ด จี ครับ
D P B โอ้
ครับ ผู้ส่งจะเป็นผู้ชื่อชื่อคุณการะเกดครับ
ส่งมา ส่งมาจากอ่านนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็น
อ่าไม่ไม่รับครับ
ตัวนี้ไม่รับเนาะพี่
ครับผม
เพราะว่าที่อยู่ผู้ส่งจะคุณการะเกดเนาะบ้านบ้านเลขที่แปดสิบสามทับสองหมู่สอง อ่าบางรักน้อยเมืองนนทบุรี
ครับ ดี ดี เจ็ด จี
ครับผม
ครับผมไม่ไม่รับครับ
ดีดี ด็อกด็อกเจ็ดจี
ครับผม
อะพี่
ครับ
ไม่รับเนาะพี่ตัวนี้
ครับผม
โอเคโอเคผมจะได้บอกผู้ส่งให้พี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ